โอเค เดี๋ยวเราจะมายกยอกันนะวันนี้ เมื่อกี้หว่านอาหารไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ไหม <laughs> ครั้งแรกนะฮะที่เอาลองยอนี้มายกในแม่น้ำ ปกติยกในบ่อ เดี๋ยวลองดูกัน หนึ่ง สอง สาม ดูสิ โอ้โห เห็นไหม เห็นไหม ได้ ได้ปลา ปลาเสือ ปลาซิว ตัวใหญ่อยู่ ได้ปลาซิวสามตัว ปลาเสือสองตัว เดี๋ยวปลาเสือเอาไปเลี้ยงดีกว่า เดี๋ยวปลาซิวเอาไว้ทอดกิน ถือว่าได้น้อยอยู่ ได้ปลาซิวแค่สามตัวเอง เราจะลองเปลี่ยนเหยื่อใหม่ เดี๋ยวไปหา มดแดงมาใส่ดีกว่า รังมดแดง สามตัว ยังไม่พอทอดเลย ตัวมัน ตัวมันเล็กอะฮะ ปกติตัวมันใหญ่กว่านี้ ตัวมันเล็ก ตัวนี้ก็แต่ เอ้า เดี๋ยวลองวันนี้จะลองดูซิวันนี้จะได้พอมื้อไหม